จี ยี่สิบ วงแตก สหรัฐหน้าหงาย เจอขวางมติส่งเงินและอาวุธให้ยูเครน ไล่ไปคุยกลุ่มนาโตขณะที่บิ๊กยุโรปโวยลั่นล่มไม่เป็นท่า จากที่ชาติสมาชิกใหม่ของกลุ่มบริกส์ได้มีการร่วมผลิตแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่กับจีน รวมทั้งการใช้เปโตรหยวนท่ามกลางความขัดแย้งของกลุ่ม จี ยี่สิบ กับการประชุมครั้งล่าสุดที่ว่ากันว่าถึงกับวงแตก โดยข้อมูลถูกเผยแพร่ออกมาเป็นข่าวสารเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่ง Blockdit World Update ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความระบุถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่า ภายหลังฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้ตกลมสงครามยูเครน ผ่านมาปีครึ่ง พวกเขาก็เสื่อมอิทธิพลลงอย่างชัดเจน ชาติต่างๆทั่วโลกต่างพากันแข็งข้อ และเอาหูทนลม การประชุม จี ยี่สิบ ที่อินเดียเป็นเจ้าภาพ สหรัฐ ยุโรปขอให้ที่ประชุมออกแถลงการสนับสนุนเงินและอาวุธให้ยูเครน และช่วยกันรุมต่อต้านรัสเซีย ซึ่งก็เป็นไปตามที่ผู้นำจีนคาดการเอาไว้ จึงไม่เดินทางไปร่วมการประชุมด้วย ผลคือที่ประชุมนั้นวงแตกทะเลาะกันอย่างหนัก อินเดียเจ้าภาพขัดขวางสุดฤทธิ์ ตำหนิว่าที่ประชุมแห่งนี้เป็นเรื่องเศรษฐกิจการค้า ถ้าจะพูดถึงเรื่องสงครามให้ไปคุยกันในกลุ่มนาโตโน่นสุดท้ายก็ล่มไม่เป็นท่า สหรัฐยุโรปอับอายแทบแทรกแผ่นดิน นางเออร์ซูลาฟอนเดอร์เลเยน ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปโวยวายว่า สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี ฝ่าฝืนระเบียบโลกเก่า เป็นผู้ต้องสงสัยส่งออกเครื่องซักผ้า เครื่องล้างจานที่มีเซมิคอนดักเตอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงจากยุโรปและสหรัฐไปขายให้รัสเซียผลิตอาวุธ แถม ยู เอ อี ยังให้จีนสร้างโรงผลิตและกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดร่วมกัน ทางสหภาพยุโรปจึงต้องการเพิ่มแรงกดดันต่อ ยู เอ อี ที่ขัดคำสั่งระเบียบโลกเก่าของตน แล้วหันไปทำมาค้าขายกับรัสเซียและจีน ขณะนี้ฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้ต้องการแย่ยั่วยุรัสเซียให้หัวร้อน โจมตีอาวุธใส่ชาติยุโรปตะวันออก จึงจัดทัพเรือ สามสิบ ลำ ทหารหน่วยรบเทพ สามพันสองร้อย นาย ฝึกซ้อมรบในทะเลบอลติก ใกล้กับแคว้นคาลินินกราดรัสเซียที่ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ไว้จำนวนมาก กลุ่มนาโต้ยังขอใช้สนามฟินแลนด์ใกล้ชายแดนรัสเซีย เพื่อประจำการขีปนาวุธติดเครื่องบินรบไว้แหย่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กของรัสเซีย ให้หัวร้อนจนฟิวขาด ถล่มสวนขีปนาวุธอิสกันเดอร์ใส่ฟินแลนด์ให้รับเคราะห์ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนแถลงอวดว่าเขากำลังตุนเทียนไข เสื้อคลุมขนสัตว์ น้ำ อาหารไว้จำนวนมากในบังเกอร์ใต้ดินลึกเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีถล่มอาวุธครั้งใหญ่ต่อโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานในฤดูหนาวนี้ เขาขอให้ทหารกองกำลังผสมที่นอนหลบลูกยาวฝนเหล็กรัสเซียในร่องสนามเพลาะที่เปียกแฉะหนาวขาดแคลนอาหารอาวุธในแนวหน้าโชคดี เขาจะให้กำลังใจอย่างห่วงๆอยู่ห่างๆที่แนวหลังบังเกอร์ แต่จะไม่เจรจายุติสงครามต้นฤดูหนาวตุลาคมปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก นี้ยูเครนจะเบี้ยวไม่ยอมจัดการเลือกตั้งสมาชิกรัฐสภาที่ครบวาระเพื่อครองอำนาจดื้อๆต่อไปส่วนกองทัพรัสเซียจะถล่มโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้าประปาพลังงานคลังอาวุธคลังธัญพืชอย่างหนักพอๆกับปีที่แล้วบีบให้ อี ยู ต้องส่งเงินทุกยูโรและอาวุธที่มีทั้งหมดโละสต็อกไปให้ยูเครนกู้ยืมใช้ปลักโคลนล่มสงครามในยูเครนฉุดถ่วงรั้งยื้อความเจริญยุโรปไว้เป็นเตี้ยอุ้มคอมไม่ให้โงหัวขึ้นได้บีบให้ยุโรปเกิดวิกฤตเศรษฐกิจพลังงานอาหารอุตสาหกรรมซ้ำวนลูปไปมากดหัวยุโรปไว้ให้จมปลักโคลนลงเรื่อยๆดึงเม็ดเงินออกจากยุโรปให้มากที่สุดไปเผาทิ้งในยูเครนอีกด้านก็ให้กลุ่มบริกส์และจีนสยายปีกแย่งชิงบั่นทอนส่วนแบ่งการค้ายุโรปที่กลายเป็นเหยื่อโดนรุมทุบโดยไม่รู้ตัวอดีตนายกอังกฤษบุกเคียฟด่วนทหารหน่วยรบเทพโดนมัดมือถ่วงน้ำแต่ยูเครนอุบผลสอบแฉทหารต่างชาติถูกอุ้มสังหารอือจากที่มีรายงานถึงชาติพันธมิตรนาโตอย่างอังกฤษที่ได้ร่วมส่งทั้งอาวุธและหน่วยรบเข้ามาช่วยเหลือยูเครนโดยมีเหตุการณ์ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในขณะนี้เกี่ยวกับการเสียชีวิตอย่างปริศนาของทหารซึ่งก็ยังไม่มีการสรุปถึงผลสอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวถูกเปิดเผยจาก Blockdit World Update เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยระบุว่าสหราชอาณาจักรเป็นชาติที่ส่งทหารหน่วยรบพิเศษกว่าร้อยหน่วยรวมเป็นกองกำลังผสมฝ่ายสัมพันธมิตรนาโตมาตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นสงครามยูเครนยาวมาจนถึงปัจจุบันทหารอังกฤษจึงเป็นปุ๋ยมากในอันดับที่รองรองจากโปแลนด์และสหรัฐแม้แต่ลูกชายสสอังกฤษก็เคยมาร่วมรบแนวหน้าแต่เขาถูกไล่ยิงบาดเจ็บจึงหนีกลับบ้านไปหนึ่งในนั้นอีกรายคือจอร์แดนซัดวิกวัย สามสิบเอ็ด ปีทหารสกอตแลนด์ในกองทัพอังกฤษช่วงตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาถูกส่งตัวเข้ามาสังกัดกองพันนานาชาติของฝ่ายสัมพันธมิตรนาโตและร่วมรบกับกองทัพยูเครนที่คนละสายบังคับบัญชากันปลายมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจพบร่างของเขาถูกสังหารถ่วงในแหล่งน้ำโดยที่มือถูกผูกเชือกไขว้ไว้ด้านหลังต่อมาทางการยูเครนประสานแจ้งนางบรันดามันดาให้รับทราบข่าวลูกชายของเธอถูกสังหารจากนั้นสำนักงานเครือจักรภพและการพัฒนาต่างประเทศอังกฤษแถลงยืนยันการถูกสังหารของทหารอังกฤษรายดังกล่าวในยูเครนจนถึงบัดนี้ทางการยูเครนก็ยังไม่ยอมแจ้งผลสอบสวนกับทางอังกฤษล่าสุดนายบอริสจอนสันสสและอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษและอีกรายเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่นเดินทางโดยรถไฟจากโปแลนด์ไปยังกรุงเคียฟโดยไม่ได้แจ้งจุดประสงค์ที่ชัดเจนอดีตผู้นำอังกฤษที่เดินทางมาถึงกรุงเคียฟภายหลังการเยือนของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเรื่องนี้น่าจะมีเงื่อนงำเพราะช่วงหลัง สหรัฐกับอังกฤษมีการขบเหลี่ยมกันอย่างรุนแรงเพราะอังกฤษต้องการที่จะก่อการร้ายด้วยอากาศยานโดรนและโดรนทะเลในเขตรัสเซียเพื่อยั่วยุให้รัสเซียฟิวขาดยิงขีปนาวุธข้ามทวีปติดหัวรบนิวเคลียร์ใส่สหรัฐจึงได้มีการยืมมือสหรัฐเปิดสงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบวัดกันไปเลยแต่สหรัฐไม่ต้องการให้ถึงขนาดนั้นแค่หลอกให้ยุโรปติดลมสงครามยูเครนจนล้มละลายสิ้นเนื้อประดาตัวคว่ำขู่แข่งขันการค้าโดยยืมมือรัสเซียส่วนทหารอังกฤษที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในยูเครนนี้ไม่ใช่รายแรกในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมามีชาวต่างชาติถูกหน่วยงานความมั่นคงของยูเครนอุ้มไปสังหารเป็นจำนวนมากเพียงแค่สงสัยว่าเป็นสายลับการเสียชีวิตของทหารอังกฤษตอกย้ำเตือนใจทหารต่างชาติที่ต้องไปพัวพันสงครามในต่างประเทศที่ไม่ใช่แผ่นดินของตนว่าจะถูกสังหารอย่างง่ายดายเพียงเพราะถูกสงสัยแค่นั้นเหตุการณ์นี้ในยูเครนเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนอันน่าขนลุกถึงอันตรายของทหารต่างชาติที่เลือกจะเข้าร่วมกับกองกำลังฝ่ายผสมนาโตถึงความซับซ้อนของสงครามระหว่างประเทศเมื่อย่างเท้าเข้าไปในยูเครนแล้วไม่ว่าจะเป็นหน่วยรบแรมโบ้มหาเทพขนาดไหนจะพบว่าตัวเองจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายไม่โดนลูกยาวของรัสเซียก็จะถูกยูเครนจับมัดมือถ่วงน้ำเป็นอาหารปลาแน่นอนสหรัฐชิ่งเพ่นแล้วยอมแพ้ขอถอนทหารพ้นไนเจอร์กลัวถูกตัดน้ำไฟฝรั่งเศสอ่วมถูกปิดล้อมหนึ่งเดือนหิวโหยป่วยหนักจากที่สถานการณ์ของไนเจอร์ยังคงเป็นที่น่าจับตาของทั่วโลกภายใต้การนำของรัฐบาลใหม่ที่ไม่เอาชาติตะวันตกขณะที่ก็มีรายงานถึงสหรัฐที่ต้องการจะกำจัดผู้นำคนใหม่ท่ามกลางการเข้าไปช่วยเหลือของจีนและรัสเซียนั้นล่าสุดวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก Blockdit World Update ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงความเคลื่อนไหวในไนเจอร์และชาติแอฟริกาว่านายคริสโตเฟอร์เรย์ผู้อำนวยการสำนักงานสืบสวนกลางแห่งสหรัฐอเมริกาหรือว่า เอฟ บี ไอ แถลงว่าหน่วยข่าวกรองของรัสเซียได้มีการส่งสายลับเข้ามาอยู่มากเกินไปในสหรัฐและเป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรงเป็นสิ่งที่ต้องเผชิญอยู่ตลอดเวลาและพยายามที่จะสกัดกั้นทุกวิถีทางที่ทำได้วันก่อนหน่วยข่าวกรองต่างประเทศรัสเซียแถลงว่าสหรัฐกำลังพิจารณาที่จะลอบสังหารผู้นำรัฐบาลคสช.ไนเจอร์คนใหม่ดังนั้นให้ระมัดระวังตัวและควรให้ทหารอเมริกันออกไปจากไนเจอร์ข้อมูลนี้ถูกส่งไปยังกลุ่มทหารรับจ้างวอกเนอร์รัสเซียในบูกินาฟาโซประเทศเพื่อนบ้านไม่กี่ชั่วโมงถัดมารัฐบาลบูกินาฟาโซมีคำสั่งให้ส่งทหารของกองทัพไปยังไนเจอร์ทันทีล่าสุดหน่วยทหารหลายหน่วยจากกองทัพบูกินาฟาโซเดินทางไปสมทบกับชุดล่วงหน้าที่เมืองหลวงนีอาเมของไนเจอร์แล้วโดยให้เหตุผลว่าเพื่อป้องกันการก่อการร้ายจากสหรัฐส่งผลให้กองทัพสหรัฐที่มีทหารอเมริกันหน่วยรบเทพ หนึ่ พันหนึ่งร้อย นาย ประจำการที่ฐานทัพไนเจอร์วิตกกังวลมาก กลัวว่าจะถูกปิดล้อมรุมถล่ม รีบทำการกลับลำยูเทิร์นต่อสายเจรจายอมแพ้ ร้องขอไว้ชีวิตกับรัฐบาลคสช.ไนเจอร์ขอถอนทหารบางส่วนขึ้นเครื่องบินขนส่ง ขออนุญาตบินขึ้นจากสนามบินในฐานทัพเพ่นเอาตัวรอด บินหนีไปยังส่วนอื่นๆของไนเจอร์ แต่ยังต่อรองขอไม่ออกไปได้ไหม ขณะนี้กำลังต่อรองกันอยู่ ส่วนกองทัพฝรั่งเศสที่มีทหารแรมโบ้ประจำการอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย นาย ถูกชาวบ้านไนเจอร์ปิดล้อมฐานทัพมากว่า หนึ่ง เดือน ตัดน้ำ ไฟฟ้า อาหาร น้ำมันเชื้อเพลิง เกิดความหิวโหยและป่วยอย่างหนัก เมื่อทราบรายงานว่าสหรัฐชิงเพ่นหนีก่อน จึงต่อสายเจรจายอมแพ้ร้องขอไว้ชีวิตบ้างกับรัฐบาลคสช.ไนเจอร์ ขณะนี้อพยพทหารเทพที่อ่อนแรงแทบเดินไม่ไหวขึ้นเครื่องบินขนส่ง ขึ้นบินแบบเขินอายเสียฟอร์มเจ้าอาณานิคมออกจากไนเจอร์ ไปยังฐานทัพในประเทศชาติที่อยู่ติดกัน และกำลังเกิดม็อบประชาชนขับไล่ออกไป จากปมสังหารทหารชาติเสียชีวิต